สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบๆกับจ่ากวางคือเก่าพี่น้องครับ มาพี่น้องครับ เมนูตอนแลงๆมืดๆรอบนี้ แกงป่า <laughs> แกงป่ากบพี่น้องครับ แกงป่ากบ พี่น้อง นี่ เบิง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 แกงอะไรพี่น้องกันน้ำอุ้งลวงอุ้งจวงแบบนี้ กบพี่น้องเอามาแกงอืมแกงป่ากบเป็นว่าจังสันเนาะ <laughs> สูตรใส่กระกระชาย โอ้โอ้เหลือแต่น้ำเลยพี่น้องบัดนี้ เมนูแกงป่าพี่น้องมื้อนี้ เอาตอนกบจ่ากวางอยู่ไสล่ะคือว่าแกงป่าว่าซั่นเอาเอากบขึ้นมาก่อน นี่ นี่ นี่นั่นมามาพี่น้องมาแซ่บๆแกงป่าสูตรจ่ากวางเฮ็ดเองฝีมือจ่ากวางเองนั่นเผ็ดจิตจัดถึงใจ แต่ว่าฮ้อนกว่า <laughs> อืมกบบ้านเฮาอะน้องค่อยๆก่อนเนาะมันยังฮ้อนอยู่ อืมเมนูนี่ใส่ใบยี่หร่าหรือใบกะเพราก็ได้พี่น้องแล้วแต่ถนัดอื้อหือ มันใกล้สิใกล้สิได้ใส่เบ็ดกบแล้วพี่น้อง ช่วงเขากำลังมันนี่แหละครับ ใส่เบ็ดกบ อืม อืม โอ้ฮ้อนพี่น้อง ว่าสิค่อยๆไป อื้อหือ อืม อืม ผักเม็ก อืม เซาฮ้อนแล้วพี่น้อง หลังจากนี้ก็ค่อยไป มา สุดท้ายแซ่บๆ อื้อหือ แซ่บๆคือเก่าครับพี่น้องครับ แกงป่าแกงเผ็ดนะครับ กบนาบ้านเฮาเลยแหละพี่น้องครับ ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับพี่น้อง เมนูแซ่บๆนะครับ ฝากพี่ต้อนน้องทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ